อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมา Ghost เค ที บี Intelligence Queue Phase สาม กัน ขั้นตอนแรกอ่า copy config จากที่ drive C gnos ขีด เค ที บี conf protocol copy protocol dot json ไว้นะครับ แล้วก็เก็บไว้ก่อน แล้วก็จำ ไอ พี ของเครื่อง หลังจากเราโค้ดเราจะได้มาใส่ได้ถูกนะครับ จากนั้นรีสตาร์ทเครื่องแล้วก็เสียบแฟลชไดรฟ์ตัว Ghost พอเครื่องรีสตาร์ทเราก็กด delete เพื่อเข้าหน้า BIOS นะครับ จากนั้นไปที่เมนู Boot เลือกให้ boot ตัว ยู เอส บี Kingston แล้วกด เอฟ สี่ อ่าพอขึ้นหน้าจออย่างนี้เรากด Enter ไปเลยครับ จากนั้นไปที่เมนู Recover แล้วก็เลือก Browse for Backup ไปที่ Drive F เลือกไฟล์ที่ชื่อ ไอ คิว สาม วี หนึ่ง จุดสามเจ็ด ดอท ที ไอ บี แล้วกดโอเคครับ จากนั้นเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้แล้วเลือก Disk Recovery กด Next Next ครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้เพื่อให้มันล้างข้อมูลทั้งหมด กด Next Next ครับ กดโอเค แล้วก็กด Proceed แล้วก็ติ๊กตรง Shutdown จากนั้นรอครับ อ่าพอเครื่องดับแล้วเราก็ดึงแฟลชไดรฟ์ตัว Ghost ออกนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง อพอเครื่องรันขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็เปลี่ยนตัว ไอ พี ก่อน อันนี้จะปล่อยมันไปหรือจะปิดไปก็ได้ครับ ปิดไปเลยแล้วกัน เปลี่ยน ไอ พี ให้เป็นของเดิม ก่อนหน้านี้ที่เราจดไว้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตแพท Windows กันก่อน ดับเบิลคลิกตัว Disable ตัวนี้นะครับ จากนั้นอันนี้มันเป็น Windows สามสิบสอง บิต เราจะเข้าไปที่ไฟล์ เอ็กซ์ แปดสิบหก ตัวนี้ แล้วก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาครับ ตอบ yes อ่าโอเค แล้วก็ restart now อ่าพอ restart ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวอันนี้เราปิดไปก่อนนะครับ เราจะมา copy config ที่เรา copy ทิ้งไว้จากเครื่องของเดิมมัน ก่อนหน้าที่เราจะ ghost นะครับ ตัวนี้ protocol JSON copy ไปวางที่ที่ drive C ครับ gnode เค ที บี conf protocol แล้วก็วางทับของเก่าไปเลย ตัวของ iQ Phase สามเนี่ย เราจะไม่ต้องไป install โปรแกรมอะไรเลย จะใช้การ copy config วางอย่างเดียว จากนั้นก็ restart เครื่องหนึ่งครั้ง
ตอนไม่ใช่